อีนี่มามาอีกินโคสกายโอเค โอ้ ดีมา สวัสดีในหัวจ้า สวัสดีนะคะ <coughs> วันนี้ในหัวมา <laughs> สภาพนะคะ เอาแบบสภาพแบบนี้แหละในหัวนะวันนี้ กำลังจะทำยำปลาเอ่อกำลังจะทำปลากระป๋องกินจากในหัวมาเด้อมากินด้วยกันนะ ใส่เสื้อแขนสั้นไงแล้วดื่มน้ำเย็นนะมันก็เลยหนาว นี่แหละ ปลากระป๋องสองกระป๋อง กินปลากระป๋องอีกแล้วในหัวไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีนะอาหารง่ายๆนะ แบบว่า รวดเร็วทันใจ ถ้าจะทำอย่างอื่นมันก็ทำนานไง <laughs> กินปลากระป๋องเหมือนเดิม กินปลากระป๋องกับ แตงนะคะ จะกินกับแตงก่อน ทำไมวันนี้เป็นมืดๆ เราสว่างแล้วนะอืม เบ็ดก็เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ <coughs> รีบกินนะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ กำลังทำยำปลากระป๋องกินนะคะ ทำอาหารง่ายๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยว กำลังจะ กินข้าวเสร็จนะคะ ก็จะไปหาดินปลูกผักนะคะทุกคน อืม หาดินปลูกผักก่อน ที่เราปลูกผักเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เมื่อวันอาทิตย์บอกวันนี้วันอะไรวันพฤหัสไม่วันพฤหัสก็วันศุกร์เนาะ ผ่านมาสี่ห้าวันแล้วนะคะ คะน้าของเรานี่คือออกตั้งแต่สองวันแรกนะทุกคนคะน้าออกแล้วงอกแล้วนะคะ
Čo, zase nejde?
แล้วทีนี้ก็
Počkaj, Liska, už idem.
เป็นกะเพรา นะคะ
Som chcela kúknúť.
กะเพราห้าวันนะคะออกแล้ว ที่เหลือคือยังไม่ออกเลยยังไม่งอกนะคะทุกคนอืม
Tu prázdne, ale daj.
ที่เหลือคือยังไม่งอกนะคะ
Niečo.
ผักชีมะเขือผักชีใบเลื่อยก็คือเงียบกริบเลยทุกคน โอ้ยเอลิ <coughs> ลูกสาว เอลิเอลิ no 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 อืม Poď, pozri Maša. Bože.
A čo to ti daj dnes? Aha, tu je. No, dobre.
สวัสดีทุกคนจ้าสวัสดีนะคะพี่พงษ์ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พี่พงษ์มาใหม่ใช่ไหม ชื่อปลานินนะคะอายุสามสิบหกปีเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใส่เสื้อแขนสั้นทุกคนแล้วคือกินน้ำเย็นไงมันเลยหนาว ก็เลยเอาเสื้อเอาเสื้อมาใส่ก่อน หนาวไม่ไหวทุกคนอืม ตอนนี้บรรยากาศกี่องศานี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวดูให้ บรรยากาศเก้าองศาทุกคน เก้าองศาให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ อันนี้จะเป็นสวนที่บ้านเรานะคะทุกคนก็ไม่ได้ปลูกอะไรเยอะนะคะเป็นแบบนี้แหละอืม ต้นไม้ที่กำลังจะโตนั่นมันจะเป็นต้น ต้นลูกพลัมนะคะลูกพลัมอ่าลูกแพร แล้วก็ต้นแอปเปิลนะคะแล้วก็จะมีพวกราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ blackcurrant นะคะทุกคนมะยมฝรั่งอะไรอย่างนี้นะคะ เยอะแยะเลย <coughs> อุ้ย นั่นแหละทุกคนนี่คือบรรยากาศของวันนี้นะคะ บรรยากาศของมื้อนี้ <coughs> อุ้ย บรรยากาศของวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเก้าองศาทุกคน เมื่อวานฝนตกทั้งวันนะคะวันนี้ก็ น่าจะอึมครึมทั้งวัน เมื่อนี้ก็น่าจะอึมครึมทั้งมือนะทุกคน ฝุ่นพริกทุกคน พริกผง พริกนี้น่าจะสั่งมาจาก เยอรมันมั้งนี่ไม่แน่ใจ ตอนมาใหม่ๆก็คือ สั่งพริก สั่งพริกเยอะมากเลยทุกคน สั่งจนลืมว่ามีพริกกินนะอะไรอย่างนี้นะเออ เบ็ดเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปลากระป๋อง ปลากระป๋องอันนี้เขา มาแบบว่าไม่ใช่ปลาเป็นตัวทุกคน มาเป็นแบบเนื้อ เนื้อที่มันบดแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องปรุงเยอะ ใส่แค่พริกกับ น้ำปลานิดหน่อยก็โอเคแล้วนะคะสำหรับเรา อืม นี่แหละ เพราะรสชาติมัน มันกลมกล่อมแล้วก็อร่อยอยู่แล้วนะคะ ก็จะกินกับแตงกวานะทุกคน กินกับแตงกวา แตงกวาบ้านเขานะคะ ยาวแบบนี้แหละ แตงกวาบ้านเขาน่ะ โดยส่วนตัวนะคะ คิดว่า บ้านเราอร่อยกว่านะทุกคน บ้านเขามันจะเป็นแบบว่า นี่แหละ แบบยาวๆ แบบสั้นๆก็มีนะคะ ป้อมๆอ่ะนะ มีอยู่ มีเหมือนกัน ก็ มันจะเป็นกลิ่นแบบว่า สไตล์ยุโรปทุกคน กลิ่นออกหอมแล้วก็ฉุนนะคะ อืม หอมฉุน แต่ถ้าเป็นบ้านเรามันจะเป็นกลิ่นแบบหอม <coughs> หอมฉุ เอ่อ หอมฟุ้งนะทุกคน อืม กลิ่นมันจะต่างกัน เพราะอันนี้มันก็เป็นแบบว่ามันอยู่เมืองหนาวทุกคน ก็จะประมาณนี้แหละ ผมติดตามคุณแล้วครับ ขอบพระคุณจ้า คุณวายุใช่ไหมคะ ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมมาติดตามกันเด้อทุกคนค่ะ ขอบคุณจากใจอีหลีเด้อ <coughs> ทำช่องไม่เอ่ยคุณพี่ค่ะ ถ้าคุณพี่ทำช่องนะ กดติดตามแล้วก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิปไว้เด้อ เดี๋ยวจะไปติดตามย้อนหลังให้นะคะ ไม่ต้องกลัวเด้อว่าจะไม่ไปแบบติดตามนะคะทุกคน เพราะว่า ตอบทุกคอมเมนต์เลย ตอบทุกคอมเมนต์ ติดตามทุก ทุกช่องนะคะ ที่เข้ามาติดตามเรา อืม แต่อาจจะช้าหน่อยเด้อบางทีนะทุกคนค่ะ บางทีคือเลี้ยงลูกอะนะ เลี้ยงลูก <laughs> เลี้ยงลูกสาวนะคะ ลูกสาวกำลังได้สองขวบทุกคนจ๋า นั่งได้สองขวบนี่ล่ะ พอว่างๆแน่ โอกาสดีๆแน่ก็นี่แหละแอบมาไลฟ์นะคะ ไม่รู้ว่าจะไลฟ์ได้กี่นาทีอีกแหละ เดี๋ยวก็วนมาร้องบ้างอะไรบ้างนะทุกคน กำลังปอก กำลังปอกอันนี้อยู่ ทำไมมันเป็นแบบ วันนี้ท้องฟ้าไม่แจ่มใสเนาะ เราก็ไม่ได้แต่งหน้านะคะทุกคนวันนี้ <laughs> เราก็เลยไม่แจ่มใสเหมือนกัน <laughs> ท้องฟ้าไม่แจ่มใส คนก็ไม่แจ่มใส พี่เหมียวแสนโซน สวัสดีค่ะ เฮ็ดหยังเนาะ กำลังเสียน ปาดแตง <coughs> กินกับอันยำปลากระป๋องจะอ้าย ข้อยว่าสิเฮ็ดแนวแบบว่าร้อนๆกิน แต่ว่าก็บ่มีผู้ใดเบิ่งลูกได้ได้ดนน่ะนะ พูดถึง อืม นั่นล่ะ กินยำนี่แหละทุกคนง่ายๆเนาะ ไทยบ้านเราได้อะไรกินเอ่ย Ravi hi how are you come India please You can pay me now <coughs> You can pay me now if you want to pay you not เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ You are not real <laughs> พี่ทิธาน เอฟ ซี สวัสดีนะคะ พี่วิไลบุญลือ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะ ทางนี้ เอ่อ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาทีแล้วค่ะ ทางนี้กำลังจะกินข้าวเช้านะคะ พี่ขา มาเด้อกินน้ำกันค่ะ <coughs> กินน้ำกันจ้าเดี๋ยววิ่งไปเอาสายชาร์จก่อนนะถ้างั้นนะมาแล้วจ้าทุกคนมาแล้วมาแล้ว ไปเอาสายชาร์จมาตัดใจไม่ลง ตัดใจไม่ลงก็ได้นี่แหละ ไม่เป็นไรมีคนดูก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็จะมานั่งคุยกันห้าคนสิบคนแล้วก็คุยได้หมดแล้วทุกคนนะเพราะว่าเรากำลังจะกินข้าวตรงนี้มันก็จะอับๆหน่อยเพราะว่าเรามาชาร์จแบตอยู่ตรงนี้ทุกคนนะว่าจะไม่ชาร์จ คนกดไลค์กดติดตามได้นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปติดตามย้อนหลังให้เด้อทุกคนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต อ่า ตักข้าวก่อนนะคะ ดูตู้เย็นรอไปก่อนนะจ๊ะทุกคน แล้วเราจะกินกันยังไงดีเนี่ยทีนี้ โอเค พี่อู๊ดสวัสดีค่ะ สัญญาณหายนะเนี่ย <coughs> สัญญาณหายคนก็คนก็หายเลยทีนี้นะ สัญญาณหายคนก็ไปเลยแบบเนี้ย อืม นี่ขนาดว่าอยู่ในห้องแล้วเนี่ย อยู่ในบ้านนะคะทุกคน อืม ตอนนี้เก้าองศานะคะทุกคน โอเค ข้าวได้แล้วนะคะ กินข้าวก่อน กินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็ จะไปทำเอ่อ คลิปวิดีโอต่อนะคะ <laughs> จะไปทำคลิปอะไรนะ เอาผักคะน้าลง เอาผักเอาเอาต้นกล้าคะน้านะคะ ลงดิน เพราะว่าน้องน้องโตมาเป็นว่า นิ้วกว่าแล้วนะคะทุกคน อืม เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามันอยู่นานกระดาษทิชชู่ <laughs> มันจะดึงรากออกยากอะทุกคน เออนะคะ โอ้ย สมอง เอาส้อมมากินข้าว ต้องไปหาตักดิน ดินอยู่นอกบ้านนะคะ เป็นดินที่เราปลูก เป็นดินที่เราผสมแล้วก็ปลูกไว้ตั้งแต่ เอ่อ ปลูกพริกตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เราก็จะไปเอาดินนั่นแหละค่ะทุกคนมาปลูกนะคะ อืม ไม่ต้องเสีย ไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อดินใหม่นะ อืม นั่นแหละ สวัสดีทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ถ้าจะซื้อดินใหม่ก็ ดินที่ใช้อยู่ตั้งแต่ปีที่แล้วมันก็เยอะนะคะทุกคน เป็นกระบะเลย นั่นแหละก็เลยไม่เป็นไรหรอก ปลูกได้อยู่ กินปลากระป๋องกับแตงนะคะ ตอนแรกว่าจะเอาแตง อ่า ไปกินกับตำแตงเนาะ ไปทำตำแตง คิดไปคิดมาเออ กินกับปลากระป๋องก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก ว่าจะเอามาสองหัวเลยทุกคน ไปจ่ายตลาดเมื่อวานนะคะ เดินไป เดินไปซื้อของ สองกิโล ไปซื้อครีม ซื้อครีมหมด ยี่สิบแปด ยูโร ก็เลยไม่กล้าซื้ออย่างอื่นเยอะนะคะทุกคน ขนาดซื้อไม่เยอะนะคะ ไปหยิบหยิบหยิบ เงินเกือบไม่พอนะคะทุกคน เมื่อวานเนี่ย สัญญาณดีอยู่ไหมเนี่ย ก็จะไปนั่งตรงห้องรับแขกทุกคน สายชาร์จไม่ถึง สายชาร์จยาวไม่ถึงนะคะ มาจ้ะพี่อู๊ด โอเคจ้า ไปแล้วบอก สัญญาณไม่ดี ทุกคนค่ะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามเสร็จแล้วก็ลงมากินข้าวด้วยกันเด้อ ปักแตง